รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับได้ชมงานสินค้าภาคกลางสุดยอดของดีวิถี New Normal กระตุ้นเศรษฐกิจภายในกลุ่มจังหวัดภาคกลางและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นางสรัญพัฒน์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมชมงานสินค้าภาคกลางสุดยอดของดีวิถี New Normal โดยมีนางกาญจนาชมมีพาณิชย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดร.สมพล รัชตะพิมลชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาด ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คให้การต้อนรับ และนำชมสินค้าภายในงาน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในกลุ่มจังหวัดภาคกลางและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ชั้นที่หนึ่งหน้าโลตัสศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกลุ่มภาคกลาง สิบเจ็ด จังหวัดครับได้จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าภาคกลาง สินค้าภาคกลางสุดยอดของดีวิถี New Normal เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในกลุ่มจังหวัดภาคกลาง สิบเจ็ด จังหวัด และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานครั้งนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่ชั้นที่หนึ่งของศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค ภายในงานประกอบไปด้วยการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคกลาง อาทิสินค้าโอท็อป ร้านอาหาร เสื้อผ้า เครื่องประดับจำนวนกว่า หกสิบสอง ร้านค้า เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคกลาง สิบเจ็ด จังหวัด ทางนี้การจัดงานอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โดยผู้ประกอบการทุกร้านครับจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดไม่น้อยกว่า สอง เข็ม และได้รับการตรวจคัดกรองเพื่อหาเชื้อโควิดก่อนเข้าร่วมงาน สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ร่วมงานในครั้งนี้นะครับ